สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ สิมารีวิว การถอนขนหนู แบบใส่น้ำตาเทียน ถอน อันดับแรก ข้างหม้อ ต้ม ให้มันได้แบบ มันนั่นซะก่อน เดือดดีๆเอาหนูไปจุ่มบัดนี้ ให้มันเดือดดีๆเดือดๆเลยดิ เอาหนูแช่น้ำก่อนแล้วก็เอาหนูไปจุ่ม ตั้งแต่เบิ่งมา วิธีนี้ดีที่สุด ถอนขนหนูได้เร็วที่สุด ตัวหนึ่งบ่ฮอด สามนาที อืม อันนี้ก็เราจุ่มแล้วนี่ถ่ายมันเย็น เราถ่ายมันเย็นลองเบิ่ง แล้วเราก็ลอกออกเลยบัดนี้ ลอกออกเลย ลองเห็นบ่ ลอกออก ลอกออกหนังก็สิขาว นะเนาะ สูตรนี้ลองแล้วได้ผลดี เวลาเราเอาไปเผาไฟเอาไฟมาลน มันก็สิเป็นงามขาว นี่ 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 อันนี้เราตั้งกล้องสูงเดี๋ยวตั้งกล้องต่ำอีกจักหน่อย เอ้ย นี่ นี่พี่น้อง นี่ให้มันแข็งแข็ง แล้วเราก็ลอกออกเลยไปที่นี่ ลอกออกก็จะออกเป็นแท่งหัวนี้นะ ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ นี่แหละเขาเอิ้นแบบถอนขนหนูแบบ มื้อนี้ออเดอร์สี่ตัว เสร็จไปแล้วสามเหลือตัวสุดท้าย ใช้เวลาบ่ฮอด สิบห้านาทีไป แจ๋ว ก็ดึงออกตามขอบเทียนเลยพี่น้อง ต้มไว้ มันก็สิเป็นให้ดึงออกดึงออกเลยเนี่ย เป็นกาบ มันก็ดึงออกดึงออกเลย บ่ต้องมาหยิบทีละขนทีละขนนี่นะ นี่ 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 ขาว อืมเอามา เฮาค้างไฟแล้วก็ต้มน้ำเดือดๆ ต้มน้ำเดือดๆแล้วแล้ว นี่ เราก็เอาหนูจุ่มลงไปบัดนี้ แล้วก็เอามาแช่ในน้ำเย็น จุ่มลงไปจักสองสามปูด ปูด ปูด เราก็เบิ่งคือกันกับเรา ใส่อันนี้นี่ล่ะ จุ่มน้ำร้อนลงไปสมัยตะกี้เนาะ สมัยตะกี้มันจุ่มน้ำร้อนเนาะ ทีนี้เราก็มาจุ่มน้ำ เทียนมันเป็นจั่งใด บ่มีฮอดขน บ่มีฮอดขนน้อย มีขนน้อยเหลืออยู่ อันนี้เราก็เอาออกให้หมดนี่ นี่ เสร็จสามตัวพี่น้อง เสร็จ เสร็จ นี่พี่น้อง สวยงาม อันนี้ยังบ่แล้วเด้อพี่น้อง ยังบ่ได้เบิร์นไฟเทื่อ เอาไปเผาไฟอีกเทื่อหนึ่งบัดทีนี้ ล้างน้ำออกดีดีเอาไปเผาไฟให้มันร้อน อันนี้เราก็ลนไฟเรียบร้อย เรียบร้อย ลนไฟเรียบร้อย ต่อไปก็จะมาชำแหละ ชำแหละเสร็จ ใส่บรรจุภัณฑ์ส่งลูกค้า เพื่อความสวยงาม คลิปนี้บอกให้พี่น้องได้รู้ว่า การถอนขนมีหลายรูปแบบ แล้วแต่เราถนัดเราสิถอนแบบใด ผู้ใดถอนแต่น้ำเปล่าซื่อก็ได้เพิ่นเก่ง ข้อยบ่เก่งข้อยก็เลยถอนแบบนี้ ต้องเรียนรู้หลายหลายอย่าง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวสิมาเอาประสบการณ์ดีดีมาฝาก สำบายดีพี่น้อง